ดราม่าคู่จิ้น YK ดับฝันงานคู่ YK ไปหลายงาน พี่น้อง ตอนนี้กระแสคู่จิ้น YK นะคะ หรือว่าน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำกับน้องกานต์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่แฟนคลับทั้งฝั่งของน้องยูกิเนี่ย เพิ่นก็ได้เป็นห่วงศิลปิน ได้เป็นห่วงน้องยูกินะคะ ว่าไม่อยากให้มีกระแสคู่จิ้น ไม่อยากให้เป็นคู่จิ้นนู่นนี่นั่น เข้าใจอยู่ค่ะว่าเป็นห่วงค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณกำลังสิเฮ็ดให้ศิลปินที่คุณฮักหรือคุณติดตามเนี่ย เพิ่นบ่ได้ไปต่อในงานหลายๆงาน และอีกอย่างค่ะพี่น้อง คำว่าต่อยอดศิลปินเนี่ย ไม่ใช่แค่ศิลปินเนี่ยต้องร้องเพลงอย่างเดียว มีการพัฒนาไปทำอย่างอื่น ทั้งเป็นงานคู่พรีเซนเตอร์ งานรับเชิญคู่ งานร้องเพลงคู่ ทั้งหนังทั้งละคร คือน้องยูกิเนี่ย จะได้รับงานที่เพิ่มขึ้นจากตรงนี้ และสาวสีก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งเคยมาคอมเมนต์สาวสีอยู่คือกัน ว่าบ่อยากให้น้องเนี่ยเป็นคู่จิ้นกับไผ บ่อยากให้จิ้นกับไผทั้งนั้น เพราะว่าน้องอายุยังบ่ถึง อายุยังบ่ฮอด ยังเด็กน้อยอยู่ สาวสีเข้าใจอยู่ค่ะ สาวสีก็ได้บอกไปในคลิปอยู่ค่ะว่า การจิ้นครั้งนี้นะคะ เป็นการจิ้นงาน ที่พอเฮาเบิ่งแล้วเฮาแบบอินไปกับเขาน่ะ เพราะว่าการตีโจทย์แตกของทั้งคู่เฮ็ดให้เฮาแบบฟินไปด้วยกับคู่จิ้นครั้งนี้ แล้วงานคู่จิ้นน่ะเข้ามารัวๆเลยนะ ถ้าเว้าถึงกระแสนะคะ YK เนี่ย งานคู่จิ้นน่ะมีงานเข้ามาแล้วหลายงาน แต่ว่าก็ต้องดับฝัน เรียกว่าดับฝันได้เลยค่ะ ถ้าศิลปินต้องมานั่งคิดมากหรือต้องมานั่งทำตามที่แฟนคลับเรียกร้องทุกอย่าง ให้คิดเบิ่งว่าตอนนี้นะน้องยูกินะพี่น้อง เอา สิลำบากใจส่ำใด ไม่สบายใจแค่ไหนที่ว่าแฟนคลับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าน้องก็ไม่ใส่ใจก็ไม่ได้ ต้องให้ความสำคัญด้วย เพราะว่าศิลปินค่ะ ถ้าบ่มีแฟนคลับก็ไม่สามารถโด่งดังขึ้นมาได้ แล้วน้องยูกิพี่น้อง น้องยูกิให้ความสำคัญกับแฟนคลับนะ ให้ความสำคัญกับแฟนคลับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับช่องต่างๆที่ไปสัมภาษณ์ และนั่นคือน้อง แล้วให้คิดดูพี่น้องตอนนี้นะน้องสิคิดส่ำใดเอา กับอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นงานก็ทิ้งไม่ได้อีก ก็ถิ่มบ่ได้อีก คือตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าน้องต้องตกอยู่ในการเลือกที่เลือกไม่ได้สักทางอะ ที่จริงมันควรจะไปควบคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ อย่างแฟนคลับเนี่ย รู้อยู่ค่ะ เข้าใจมากๆเลยว่าเป็นห่วงน้อง เราก็เป็นห่วงเหมือนกัน กลัวจะเกิดภาพลักษณ์ไม่ดี แล้วก็กลัวจะเกิดปัญหาภายหลัง เพราะว่าเคยเกิดมาแล้วนะคะ เคยเกิดกับน้องมาแล้ว เพิ่นก็เป็นห่วง แต่ว่าทางฝั่งงานนะคะ ในเมื่อเคมีทั้งสองคนนี้เข้ากัน งานก็หลั่งไหลเข้ามา ถามว่าเป็นกระแสที่ดีไหมเป็นกระแสที่ดีนะ อีกอย่างค่ะถ้าสิมาว่าให้น้องอายุถึงก่อนให้น้องเป็นผู้ใหญ่ก่อน ค่อยมาจิ้น ค่อยมาแสดงคู่กัน พี่น้อง คำว่ารอเนี่ยมันรอได้ไหม มันรอบ่ได้เด้พี่น้องโอกาสมีต้องรีบไขว่คว้าเพราะว่าอีหยังดาวดวงใหม่เกิดขึ้นทุกมื้อทุกมื้อศิลปินหน้าใหม่เกิดขึ้นทุกมื้อ เฮาเนี่ยตอนมีกระแสเนี่ยพี่น้องน้องยูกิตอนมีกระแสน่ะต้องรีบรับไว้ทุกงานไหมต้องรีบคว้าเท่าที่จะคว้าได้ รีบทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ทำทัน ถ้าเกิดมื้อนึงเฮาสิไปรู้ได้จังใดพี่น้องว่ากระแสเฮาสิตกบ่ตกเพื่อมื้อนึงมีกระแสอีกคนที่ดังกว่าเราเป็นดาวดวงใหม่ขึ้นมา เฮาสิบ่เสียดายติที่เฮาบ่ได้เฮ็ดในมื้อนี้ อาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะพี่น้องสาวสีไปเห็นโพสต์ก็คือเข้าใจตัวอาจารย์ประจักษ์ชัยเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็อยากให้ น้องยูกิเนี่ยค่ะได้ต่อยอดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์ประจักษ์ชัยเราก็โพสต์ว่ายูกิกับการเจอกันแค่3งานมือก็ยังบ่ทันได้ให้จับ ให้เกียรติน้องตลอดงานละครงานหนังงานพรีเซนเตอร์คอนเสิร์ตคู่อีกมากมายรออยู่เพราะมีคนจ้าง แล้วจะให้เราวางงานต่อยังไงถ้าว่าน้องยังเด็กไม่ควรเล่นบทพระนางไม่ควรจับคู่จิ้น ผมเลยไม่กล้าคิดต่อยอดอะไรอีกเลยตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่ง พี่น้อง คืออย่างสาวสีบอกเลยค่ะถ้า มีงานวันนี้แล้วเราไม่คว้าไว้ถ้าเกิดมือหน้ากระแสเฮาบ่มี คือเราไม่ดังแล้วมีดาวดวงใหม่เข้ามาดังแทนแล้ว เราจะไม่เสียดายเหรอ ถ้าเฮาเป็นแฟนคลับน้องยูกิแท้ๆเฮาสิบ่เสียดายติพี่น้องว่า ศิลปินที่เราติดตามเราสนับสนุนเราคอย support น้องมาตลอดเนี่ย น้องกำลังจะดังน่ะ น้องกำลังจะมีงานเข้าเนี่ย แต่ว่าน้องบ่ได้เพราะว่าทำไม่ได้เพราะอายุไม่ถึงแล้วก็ แฟนคลับไม่ยอมแล้ว เหตุให้มื้อนึงน้องไม่มีงานละครไม่มีอะไรเข้ามา เราจะไม่เสียดายเหรอณวันนี้ที่มีโอกาสพี่น้องสาวสีในมุมมองของสาวสีนะ สาวสีก็อยากให้ แฟนคลับ FC เข้าใจเรื่องงานของน้อง เป็นแฟนคลับ FC ที่เป็นห่วงได้พี่น้องเป็นห่วงได้รักได้ดูแลได้แต่ว่า ไม่จำเป็นถึงกับขั้นต้องไปขีดเส้นงานให้เขาไหม เพราะว่างานคำว่างานเนาะน้องยูกิเซ็นสัญญาเขากับค่ายไหทองคำ แล้วอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็เป็นคนรับงานมาแล้วก็ ต้องเป็นคนที่ดันน้อง แล้วอาจารย์ประจักษ์ชัยพี่น้องก็ดันนะคะดันเพราะว่า พอมาจับคอนเสิร์ตมาคู่กันปั๊บ กลายเป็นคู่จิ้น พอเป็นคู่จิ้นปั๊บ กระแสงานคู่เข้าคอนเสิร์ตคู่พรีเซนเตอร์คู่ ละครคู่หนังคู่ พี่น้องว่ามันดีกว่าการไม่จิ้นไหมล่ะ ถ้าถามถึงว่ามันดีกว่าสาวสีว่ามันดีกว่านะ เพียงแต่ว่าคำว่าคู่จิ้นเนี่ย มันทำให้แฟนคลับ FC ของน้องยูกิเนี่ยเป็นห่วงมาก ก็เลยมีกระแสออกมาแบบนี้ และก็ตอนนี้อยากบอกว่าแฟนคลับ FC กลุ่มนั้นนะคะกำลังจะทำให้น้องยูกิปวดหัว และก็คิดหลาย คิดบ่ออก ตกอยู่แบบจะเลือกฝั่งไหนดี อย่างนี้เหรอ อยากให้น้องมีความคิดแบบเป็นแบบนี้หรืออยากให้น้องทุกข์ใจเหรอ ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆนะคะ ก็ไม่ทำให้ศิลปินต้องมาลำบากใจกับความรักความชอบเรา แต่ว่ากะสิเว้าแบบตรงๆบ่ได้เลยเนาะ น้องก็เป็นคนที่เข้าใจเลยนะว่าแฟนคลับรักนะ และอีกอย่างค่ะพี่น้อง น้องยูกิก็คือว่างาน น้องก็ทิ้งไม่ได้นะ งานก็ทิ้งไม่ได้ แฟนคลับก็ทิ้งไม่ได้ คือตอนนี้เลือกอะไรก็อีกฝั่งหนึ่งต้องไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ลำบากใจ สาวสีก็เลยมาคลิปนี้เนี่ย ก็เลยอยากเว้าให้ FC ที่ยังไม่เข้าใจกระแสงานคู่จิ้นนะคะ ว่ามันเป็นการจิ้นงาน มันไม่ได้จิ้นเป็นเรื่องส่วนตัว และณวันหนึ่งที่มันมีพฤติกรรมหรือรูปภาพหรือวิดีโอที่ไม่เหมาะสม เราสามารถไปหยุดชะงักตรงนั้นได้ เราสามารถไปขอร้องเขาตรงนั้นได้ แต่ณมื้อนี้ให้น้องยูกิเขาได้ทำตามหน้าที่ของเขาความฝันของเขา ให้น้องได้ต่อยอดน้องได้เติบโตไปเรื่อยๆ ให้น้องมีงานเยอะๆนะคะ เพราะว่าทุกวันที่น้องไปทำงาน คุณพ่อคุณแม่เพิ่นอยู่ด้วยตลอดอยู่แล้ว เพิ่นดูแลตลอดอยู่แล้วนะคะ อยากให้ไว้ใจทีมงานคุณพ่อคุณแม่ว่าจะดูแลน้องได้ดี และก็จะไม่ให้เกิดภาพเหตุการณ์ที่มันไม่เหมาะสมขึ้นมาได้ สาวสีก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องที่ไม่เห็นด้วยกับการกระแสคู่จิ้นเพื่อสร้างงานคู่นี้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าศิลปินที่คุณรักคุณชื่นชอบเนี่ย ได้มีงานเพิ่มขึ้น ได้มีการแสดงเพิ่มขึ้น คือทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้นน่ะ คุณจะยังสนับสนุนเขาไหม ถ้าคุณยังอยากสนับสนุนเขา คุณก็ควรปล่อยให้เขาทำงานในส่วนนี้ไป และไม่ต้องไปขอร้องให้เขาไม่ให้ทำแบบนู้นแบบนี้เหอะ เพราะว่าสาวสีกับเสื้อมันในตัวพ่อของน้องยูกิแม่น้องยูกิอยู่เนาะพ่อตุ้มแม่อุ้มเนาะว่าเพิ่นจะดูแลงานตรงนี้ได้ดี แล้วก็จะช่วยเรานะคะ คัดในฉากที่มันไม่เหมาะสมออกไปได้ ไม่ให้ทำการแสดงได้สาวซีคิดแบบนั้นค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยูกิแล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำด้วยนะคะ ขอให้ผ่านกระแสดราม่าเรื่องนี้จบไปเร็วๆ เพราะว่าพี่น้องแฟนคลับเนี่ยกะฮักอีหลีเด้ ก็น่าสิสามารถเว้ากันได้อยู่เนาะ แต่สำหรับใครที่บ่เห็นด้วยก็อยากฝากไว้ว่า เพื่องานเพื่ออนาคต ตอนที่ยังมีกระแสแล้วก็ยังมีคนที่อยากจะรับเชิญไปเนี่ย ให้น้องฟ้าวไปโลด อย่าไปห้ามน้อง อย่าไปห้ามกระแส ถ้ากระแสคู่จิ้นมันเฮ็ดให้น้องดังขึ้น งานหลายขึ้น เงินเพิ่มขึ้น ก็ควรที่จะให้น้องได้ลองทำบ้างเถอะค่ะ สาวซีก็เชื่อว่าน้องต้องวางตัวได้ดีแน่นอน แล้วก็ทำตัวให้เหมาะสมกับที่ว่าแฟนคลับเป็นห่วงแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้กะสาวซีกะมาเว้ากับคนที่บ่เข้าใจนี่แหละค่ะ แต่สำหรับใครที่เห็นด้วยนะคะ ก็สนับสนุนน้องแล้วก็ติดตามทุกผลงานของน้องยูกิต่อนะคะ เราจะได้เจอความน่ารักสดใสนะคะ จากน้องยูกิแน่นอน สำหรับคลิปนี้สาวซีก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ในทุกๆอย่างของน้องยูกิค่ะ สวัสดีค่ะ